สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้เราพูดคุยเรื่อง สิ่งที่คนบาปไม่อาจทำได้ แต่ภายใต้หัวข้อย่อยก็คือว่าผมไม่เห็นด้วย พี่น้องครับหลายคนไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่ว่ามนุษย์สูญเสียความสามารถในการทำความดี เมื่อวานนี้เราได้พูดไปแล้วนะครับว่าการสูญเสียความสามารถในการทำดีนั้นเกิดขึ้นจากอาดัมเอวานะครับเมื่อพระเจ้าสร้างขึ้นมาให้เขาทั้งสองคนบริสุทธิ์แต่เมื่อเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเขาก็ตกลงในความบาป และขณะที่ตกในความบาปนั้น ความดีต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็เป็นความดีที่ไม่เพียงพอที่จะกลับคืนสู่สภาพดีที่พระเจ้าตั้งไว้ สภาพความดีงามสูงสุดที่พระเจ้าตั้งไว้สภาพความดีงามในอุดมคติที่พระเจ้าสร้างไว้ จึงเป็นเหตุที่ทำให้ ประเด็นเรื่องความบาปชั่วโดยรวมของมนุษย์นั้น คือมนุษย์ไม่สามารถที่จะกระทำสิ่งใดที่ถูกนับว่าเป็นสิ่งที่ดีบริสุทธิ์หรือชอบธรรมได้เลยในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่ถ้าไม่ได้รับการเยียวยารักษาไม่ได้รับการบำบัดไม่ได้รับการเติมเต็มที่มาจากการทำงานหรือพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับ พี่น้องครับเราจะเห็นว่า มนุษย์นั้นมีความบาปอยู่ในตัวตนตั้งแต่มีตัวตนขึ้น ฉะนั้น สิ่งที่มนุษย์ทำนั้นจึงไม่สามารถที่จะแตะ หรือถึง มาตรฐานความดีของพระเจ้าได้เลยนี่คือหลักข้อเชื่อในพระคัมภีร์ เมื่อวานนี้พี่น้องครับหากพี่น้องฟังแล้วยังไม่เข้าใจนะครับกลับไปฟังอีกทีนะครับแต่วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของในขณะที่มนุษย์ผู้มีธรรมชาติแห่งความบาปนั้นซึ่งไม่สามารถจะกระทำดี ไม่สามารถทำสิ่งใดที่เป็นที่ท้อพระทัยของพระเจ้าแต่พระเจ้าทราบครับว่ามีสิ่งใดอยู่ในตัวของมนุษย์เพราะพระเจ้าทรงทอดพระเนตรทั้งการกระทำและภายในจิตใจของเรา แม้ว่าจะมีมนุษย์บางคนนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนดี เคร่งศาสนา ในสายตาของคนอื่นแต่ สำหรับพระเจ้าแล้วไม่ใช่เป็นอย่างนั้นครับ คนคนนั้นก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นในสายพระเนตรของพระเจ้า ฉะนั้น แน่นอนครับว่ามนุษย์เมื่อไม่สามารถทำสิ่งใดที่เป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าเลยหรือมนุษย์ไม่ได้กลับใจมาหาพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่เป็นเรียกว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่บริสุทธิ์กลับสู่มาตรฐานของพระเจ้าได้เองครับ ฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเห็นว่านะครับพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีคนที่เข้าใจไม่มีคนที่แสวงหาพระเจ้าตรงนี้นั่นแสดงว่าความเข้าใจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากนะครับถามว่าทำถามว่าความเข้าใจเกิดขึ้นได้ยากเพราะอะไรเพราะว่ามารซาตานมันบดบังอยู่โลกมันบดบังอยู่ ความเป็นตัวตนของตัวเองก็บดบังอยู่ฉะนั้น ความเป็นตัวตนเองแสดงออกว่าผมไม่เห็นด้วย และนี่คือหัวข้อหลักในวันนี้นะครับ ผมไม่เห็นด้วย ฉันไม่เห็นด้วย หลายหลายคนไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวที่ว่ามนุษย์สูญเสียความสามารถในการทำความดีด้วยกำลังของเขาเอง เขาไม่เห็นด้วยครับ ว่าตัวเขาเนี่ยจะสูญเสียความสามารถในการทำความดีด้วยตัวเองได้ และโดยการกล่าวว่าหากถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว มนุษย์ก็ไม่มีเสรีภาพในการเลือกกระทำดีหรือชั่วสิ พี่น้องครับ อันนี้คือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น จากการที่ไม่สามารถแยกแยะคำสองคำนี้ คำคำแรกก็คือเสรีภาพ คำคำที่สองก็คือศักยภาพหรือความสามารถ ความเข้าใจผิดนั้นเกิดขึ้นจากการที่ไม่สามารถแยกแยะระหว่างคำว่าเสรีภาพกับศักยภาพหรือความสามารถให้ชัดเจน เสรีภาพคืออะไรครับ เสรีภาพคือการที่ปราศจากการถูกบังคับจากสิ่งภายนอก เรามีเสรีภาพก็คือเราสามารถที่จะสามารถที่จะเลือก สามารถที่จะทำอะไรก็ได้โดยปราศจากการบังคับจากสิ่งภายนอก หากมนุษย์มีเสรีภาพที่แท้จริง หากมนุษย์ได้รับอนุอนุญาตให้ทำสิ่งหนึ่ง มนุษย์ก็สามารถเลือกสิ่งนั้นได้อย่างอิสระ มนุษย์ที่จะทำได้อย่างอิสระนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกการกระทำที่มนุษย์มีเสรีภาพที่จะกระทำแล้วมีความสามารถที่จะกระทำด้วย พี่น้องครับผมจะยกตัวอย่างนะครับ ยกอย่างเช่นมนุษย์เนี่ยมนุษย์เราคนเราเนี่ยมีเสรีภาพที่จะบินได้ไหมครับ คำตอบก็คือว่ามีเสรีภาพที่จะบินครับ เพราะว่าไม่มีใครบังคับว่าเป็นเกิดเป็นคนแล้วห้ามบินนะครับ แต่ถามว่ามนุษย์มีศักยภาพในการบินด้วยตัวเองได้ไหมครับ คงไม่ได้ มนุษย์มีความสามารถในการบินด้วยตัวเองได้ไหมครับ ก็คงไม่ได้ พี่น้องครับ ความอยากบินนะครับ กับการบินได้หรือไม่ได้นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นความจริงตรงนี้ มนุษย์นั้นก็ไม่ยอมแพ้ มนุษย์กันก็สร้างนวัตกรรมการบิน ทั้งบินขึ้นบินลง บินตรง บินเฉียง ให้เขาได้บิน แต่ว่านี้ถามว่ามีใครที่จะริดรอนเสรีภาพในการบินของมนุษย์ได้ไหม ไม่มีครับ แต่ด้วยความจำกัดของศักยภาพมนุษย์ พระเจ้าก็ให้มนุษย์มีสติปัญญา อยากจะบินใช่ไหม บินด้วยกำลังของตัวเองไม่ได้ ไม่ได้ใช่ไหม ก็ใช้เครื่องมือครับ เครื่องมือหรือนวัตกรรมการบินก็ทำให้ตัวเองบินได้ ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับ มนุษย์ไม่สามารถบินได้ด้วยตัวเอง จนกระทั่งเขาสร้างนวัตกรรมที่ทำให้เขาบินได้ขึ้นมา ฉะนั้นเมื่อกลับมาถึงเรื่องของพระเจ้า เรื่องของเสรีภาพ เรื่องของศักยภาพ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงมีเสรีภาพนะครับ ทุกสิ่ง พระเจ้าทรงมีเสรีภาพในการกระทำทุกสิ่งได้ตามชอบพระทัยของพระองค์ และพระองค์ไม่ตรัสมุสาด้วย เพราะพระองค์ทรงดำรงพระลักษณะของพระองค์ในความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้น พระเจ้า ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี มนุษย์ก็มีเสรีภาพในการทำความดีเพราะว่าไม่มีใครบังคับให้ทำความชั่วนะครับ แต่มนุษย์ไม่มีความสามารถในการกระทำความดี พระเจ้าต่างหากครับมีความสามารถในการกระทำความดี มนุษย์มีธรรมชาติความบาปที่รับจากอาดัม โน้มน้าว มีแนวโน้มในการทำความบาปในการทำความชั่ว พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ ว่ามนุษย์นั้นไม่มีความสามารถจริงๆครับ เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนผิวของตัวเองได้นะครับ เยเรมีย์บทที่สิบสามข้อยี่สิบสามครับ เยเรมีย์บทที่สิบสามข้อยี่สิบสาม คนเอธิโอเปียเปลี่ยนวรรณะของตนได้หรือ หรือเสือดาวเปลี่ยนลายของมันได้หรือ ถ้าได้แล้ว เจ้าทั้งหลายผู้ที่เคยต่อการกระทำความชั่วจะมากระทำความดีก็ได้ พี่น้องครับโปรดฟังกันนะครับ คนเอธิโอเปียอันนี้หมายถึงคนดำนะครับ คนเอธิโอเปียเปลี่ยนวรรณะของตนได้หรือหมายถึงเปลี่ยน ผิวหนังของตัวเองได้หรือเปล่าเปลี่ยนสีผิวของตัวเองได้หรือเปล่า หรือเสือดาวเปลี่ยนลายของมัน นะก็คือถูกกำหนดไว้แล้วนะครับถูกสร้างมาเป็นแบบนี้เสือเสือเสือลาย เสือดาวก็ต้องมีดาวเสือลายก็ต้องมีลาย เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไม่ได้ครับ พระคัมภีร์จึงบอกว่าถ้าเปลี่ยนได้เจ้าหลายผู้เคย ต่อการกระทำความชั่วก็จะกลับมาทำความดีก็ได้ เราเห็นความจริงนะครับว่าตราบใดที่มนุษย์ถูกปล่อยไว้ในธรรมชาติแห่งความชั่ว ธรรมชาติแห่งความบาป เขามีแนวโน้มที่จะทำบาปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่เพราะเขาถูกบังคับให้ทำความชั่วความบาปนะครับแต่เพราะว่าเขาต้องการทำความชั่วความบาปเองครับ ฉะนั้นความจริงในพระเจ้าของพระเจ้าเปิดเผยถึงประวัติศาสตร์ของมนุษย์นะครับ เปิดเผยจากประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยทำให้เรารู้ว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความชั่วร้ายในยุคของโนอาห์พี่น้องเห็นไหมครับ ในยุคของโนอาห์พระเจ้าทรงล้างโลกด้วยน้ำท่วม เพราะว่าความบาปชั่วของมนุษย์เนี่ยที่มีอายุ เจ็ดแปดร้อย ปีเก้าร้อย ปีเนี่ยนะครับสะสมมากกว่าในสมัยนี้เสียด้วยซ้ำ พี่น้องครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคนมีอายุยืนนะครับ เขาก็มีความแนบเนียนในการทำบาปมีความลึกซึ้งมีเล่ห์กลในการทำบาปมากกว่าคนอายุน้อย นะครับอายุแปดสิบปี พี่น้องคิดว่าเมื่อเขาตั้งใจทำบาป จะดูดีแนบเนียน ล้ำลึกกว่าคนอายุยี่สิบไหมครับ แปดสิบกับยี่สิบ แปดสิบกับสิบขวบ แต่ที่นี่นะครับก่อนยุคโนอาห์เนี่ยแปดร้อย เก้าร้อยปีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยความบาปชั่วของเขาเนี่ยก็คือสะสมตามอายุตามวัยความแนบเนียนความร้ายกาจความรุนแรงความเหี้ยมโหด มากมายเหลือเกินครับ พี่น้องครับโลกในสมัยของโนอาห์เต็มไปด้วยความชั่วร้ายสุดๆและทำให้พระเจ้านั้นพระองค์ทรงอยู่เฉยไม่ได้พระองค์จะทรงล้างโลกด้วยน้ำท่วมและภายหลังการช่วยกู้ของพระองค์ต่อครอบครัวโนอาห์ และหลังจากนี้นะครับการพิพากษาของพระเจ้าความชั่วของมนุษย์นั้นก็ไม่ได้ลดลงไปเลย แล้ว การพิพากษาของพระเจ้าในที่สุดนั้นก็คือไฟครับ ไฟครับ ลูกหลานของโนอาห์ก็ได้กระทำความบาปโดยการสร้างหอบาเบลยุคต่อมาพระเจ้าก็เรียกอับราฮัมอิสอัคยาโคบอิสราเอล อิสราเอลก็ยังทำบาปอยู่ ห่างไกลจากพระเจ้ามากนะครับ และนี่คือมาถึงบทสรุปสำคัญที่ว่ามนุษย์เสื่อมลงในความบาปครับ พี่น้องครับมนุษย์เสื่อมลงในความบาปในทุกส่วนของชีวิตของเขา และมนุษย์ไม่สามารถกระทำความดีในสายพระเนตรของพระเจ้าได้ หรือทำความดีถึงขนาดมาตรฐานของพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราไม่อาจทำได้ถ้าเราไม่พึ่งในพระเยซูคริสต์ถ้าเราไม่เชื่อวางใจในพระเยซูถ้าเราไม่สารภาพบาปถ้าเราไม่กลับใจ ถ้าเราไม่ยอมให้พระเยซูยกโทษบาป ถ้าเราไม่ยอมที่จะต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตถ้าเราไม่ยอมที่จะให้พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดเป็นพระเจ้า และเราไม่ยอมปรนนาตัวตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดไปสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราทำทั้งสี่ประการที่ผมได้พูดไปแล้วพี่น้องลองย้อนดูนะครับมีทั้งหมดสี่ประการ เราก็จะบังเกิดใหม่เราสามารถที่จะเกิดในครอบครัวของพระเจ้าได้เราเกิดในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราสามารถที่จะทำความดี ได้ด้วยตัวเอง ด้วยการทรงนำของพระเจ้าด้วยความช่วยเหลือ หลายสิ่งหลายอย่างมากมายเหลือเกินที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ จึงเป็นเหตุที่ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเขาจะมีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการชำระให้บริสุทธิ์ชีวิตของเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆ ให้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่เตือนสอนข้าพเจ้าหลายว่า เรา ไม่ควรจะหยิ่งยโส เราไม่จริงเราที่จริงเราเราไม่มีทางเลือกในการที่จะทำความดีได้ด้วยตัวเองก่อนที่เราจะ มารับเชื่อในพระองค์ เพราะว่าความดีงามของเรานั้นยังไม่เข้าตาหรือยังไม่ได้อยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้ายังไม่ถึงมาตรฐานของพระเจ้าเลย ขอขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่เมื่อข้าพระองค์หลายไว้วางใจพระองค์ ได้ต้อนรับพระองค์ กลับใจใหม่ และเป็นสาวกติดตามพระเยซูตลอดไปนั้น พระองค์จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์หลายด้วยสัมผัสฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของข้าพระองค์หลายอยู่ในตัวของข้าพระองค์หลายที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์และสะสมคุณงามความดีทำสิ่งที่พอพระทัยและชอบพระทัยของพระองค์ด้วย ขอขอบคุณพระองค์จึงอธิษฐานกราบทูลมอบพี่น้องของข้าพระองค์ไว้ในความบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพี่น้องที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลหากยังไม่มีการกลับใจใหม่อย่างแท้จริง ก็ขอให้ไปพบกับศิษยาภิบาลของท่าน และเพื่อที่ท่านเองนั้นจะได้เข้าใจถึงความจริงข้อนี้ และเพื่อที่เราจะมั่นใจได้ว่าท่านได้บังเกิดใหม่แล้ว พี่น้องของข้าพงค์ ทุกคนที่ฟังเสียงบาลนี้จะอยู่ในความรักพระคุณความรอดของพระองค์ตลอดไป กราบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่วันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ท่านอยากจะพ้นจากความบาปของท่านหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิต ท่านอยากมีชัยเหนือความชั่วร้ายนั้นหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น ท่านอยากจะพ้นจากความบาปกิเลสหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิต จงสารภาพความผิดบาปต่อพระเจ้าจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น ท่านอยากร้องเพลงสดุดีทุกวันหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตอยากปฏิบัติพระเยซูทุกวันหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น